คุณผู้ชมคะเป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าจับตามองมากๆนะคะเพราะว่าเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาของเคอร์ฟิวใช่ไหมคะเพราะว่าวีเจครีมเคยบอกไปว่าตอนนี้เนี่ยเคอร์ฟิวก็คือห้าทุ่มถึงตีสี่แต่ประเด็นคือมีประชาชนนับพันคนนะคะไปต่อคิวเข้าแถวเพื่อรอรับของบริจาคในเวลาประมาณตีหนึ่งด้วยกันทีนี้เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทยานะคะล่าสุดเนี่ยสำหรับเหตุการณ์นี้ก็คือมันเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณตีสามครึ่งนะคะมีรายงานว่าบริเวณริมถนนทับพยาเมืองพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีมีประชาชนจำนวนประมาณ หนึ่งพัน คนนะคะมาต่อคิวรอรับของแจกซึ่งก็เป็นข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่ที่ทางโบสถ์นอร์เวย์พัทยานะคะตั้งอยู่ภายในซอยทัพยาห้ามีกำหนดแจกทุกวันพฤหัสบดีค่ะเริ่มแจกในเวลา เก้าโมงเช้าโดยมีจำนวนการแจกเนี่ยก็คือเอ่อ สองพัน ชุดนะคะทีนี้พอมีการแจกแบบนี้ก็ต้องมีคนไปรอแล้วก็หลายคนก็บอกว่ากลัวว่าตัวเองจะไม่ได้นะคะกลัวว่าเก้าเอ่อมาเช้าเช้าเนี่ยมาตีหลังตีสี่ไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้เพราะว่ามันมีแค่ สองพัน ชุดเท่านั้นแล้วที่สำคัญในพื้นที่พัทยาอย่างที่เรารู้กันว่า ผู้ประกอบการหรือว่าคนทำงานนะคะที่ไม่ได้ทำงานตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านนวดนะคะ ร้านผับบาร์ต่างๆตอนนี้ก็ปิดหมดเพราะฉะนั้นคนที่เดือดร้อนมีเยอะกว่าหลักหมื่นแน่นอนนะคะ บริเวณดังกล่าวนะคะพบประชาชนจำนวนนับพันคนมารอต่อคิวอย่างแออัดนะคะบางรายนั่งตามจุดต่างๆแล้วก็มีถึงขั้นนำเสื่อมาปูนอนรออยู่เรียงรายตลอดแนวฟุตบาทยาวกว่าห้าร้อยเมตรที่สำคัญนะคะการมาต่อคิวครั้งนี้ไม่มีการเว้นระยะห่างตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งประชาชนนะคะออกมาเปิดเผยบอกว่าออกมาต่อคิวรอตั้งแต่ช่วงตีหนึ่งเพื่อจะมารับของแจกนะคะเป็นคิวแรกๆโดยไม่ได้สนคำสั่งเคอร์ฟิวที่รัฐบาลได้ประกาศเพื่อเป็นการควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพราะว่าตอนนี้ตนเองกลัวอดตายมากกว่าจะถูกจับเรื่องเคอร์ฟิว ซึ่งล่าสุดนะคะได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้แล้วแล้วก็ที่สำคัญสั่งให้แยกย้ายกลับที่พักนะคะเนื่องจากว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาเคอร์ฟิวแล้วก็มีการตักเตือนไปเรียบร้อยแต่ว่าณขณะนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถสลายกลุ่มประชาชนได้นะคะบางรายก็ทำทีเป็นแยกย้ายบางรายวิ่งเข้าไปหลบตามบ้านเรือนประชาชนในละแวกนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่กลับไปก็ออกมาต่อคิวรอใหม่อย่างไม่เกรงกลัวนะคะจึงต้องปล่อยให้เลยตามเลยแล้วก็สั่งให้มีการเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ได้แค่นั้นนะคะ จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะสร้างความหวาดระแวงแล้วก็ความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในละแวกนั้นเป็นอย่างมากเพราะเกรงว่า บริเวณพื้นที่ที่มีประชาชนเดินทางมาแออัดจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อนะคะ แล้วก็จะเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมไปถึงเมื่อกลุ่มผู้รอรับบริจาคมารวมตัวกัน แล้วก็พูดคุยกันส่งเสียงดังอึกกระทึกทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยในละแวกใกล้เคียงแถวนั้นได้รับความเดือดร้อน บอกว่ารบกวนการพักผ่อนในยามค่ำคืนไปด้วยนะคะ จึงอยากจะฝากถึงประชาชนที่มารอรับของนะคะ บอกว่าให้มาตามเวลาที่ผู้แจกกำหนดดีกว่า แล้วก็วอนเลยนะคะ ขอร้องว่าให้มีเจ้าหน้าที่มาดูแลเป็นมาตรการขั้นเด็ดขาดในการป้องกันฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินในพื้นที่พัทยาสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน ทีนี้เนี่ยประชาชนที่อยู่ในละแวกนั้นก็เดือดร้อนนะคะ แล้วก็หลายๆฝ่ายเดือดร้อนกันไปหมด คนที่ไปต่อคิวเองเขาก็เดือดร้อนเขาถึงจะต้องไปต่อคิวนะคะ แต่ว่าอยากจะให้เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันก็แล้วกันนะคะ ในเรื่องของการไปรบกวนเวลาหลับเวลานอนเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าการการที่เครียดนะสถานการณ์ตอนนี้ก็หนักแล้วนะคะ จะต้องมาโดนรบกวนเวลานอนอีกก็ไม่น่าจะใช่เรื่องนะคะอ่ะฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะ ระวังโควิด สิบเก้า กันนิดนึง เว้นระยะห่างกันสักนิดนึงจะดีที่สุดค่ะ ช่วงหน้ามีอะไรมาฝากกันติดตามได้ที่จาม BreakingNews ค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ